สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านไปรับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันพฤหัสบดีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายเนี่ยพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบก็ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเรามาดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะว่าทุกท่านจะ เป็นยังไงนะคะว่าเข้าหรือเปล่าเนาะค่ะทุกคน วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะให้เด่น หก และ ห้า มา สาม เก้า แปด ห้า สอง เด่นมา ห้า พี่น้องเข้าคู่ ห้า สอง สอง ห้า ทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นของรอบบ่ายมาเข้ารอบเช้า เก้า แปด แปด เก้า บางท่านก็น่าจะได้ บางท่านก็น่าจะหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้ เก้า และ แปด มา หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ด นะคะ หลุดพี่น้องมาเข้า หก ของรอบเช้า วันนี้เลขเด่นประจำวันมาไหม เลขเด่นประจำวัน เก้า มารอบเช้า สี่ หลุดนะคะทุกคน เอาไปต่อพี่น้อง ลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ช่วงไหนหลุดดีๆ เอฟ ซี ก็พักก่อนนะคะทุกคนพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง แอดมินก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะทุกคน เพราะว่าใจก็เล่นไม่เป็นเนาะพี่น้องคะใจก็บอกได้แนวทางแค่นั้นนะคะทุกคน เรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง นะคะทุกคน จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่ หก และ ห้า เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ หก ค่ะ หก เจ็ด หก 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 ศูนย์ หก สาม หก แปด หก เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า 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 ศูนย์ ห้า เก้า ห้า แปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ เจ็ด และ หก ค่ะทุกคน เจ็ด นะคะ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสาม หกค่ะทุกคนหกหก หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดู คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนหกห้าเจ็ดหกวันนี้หกเบิ้ลนะคะพี่น้อง ถ้าชอบเบิ้ลหกหก เอฟ ซี ก็ตามได้นะคะหรือว่าถ้าใครสายเบิ้ลถ้าไม่ชอบเบิ้ลหกหกก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนมาดูค่ะ หกห้าเจ็ดหกคู่ตัวเด่นหกเจ็ดหกหก ห้าหกห้าเจ็ดเจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ดห้าเจ็ดหก หกหกหกห้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า ห้ากับศูนย์นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนมีเข้ามีหลุดกันทุกวันถ้าสมมติว่า เอฟ ซี มีตัวเลขในใจก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูคู่คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นหกห้าหกศูนย์ติดคู่ตัวเด่นหกห้าห้าหก ห้าค่ะห้าห้าห้าศูนย์ ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันเจ็ดกับหกรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดห้าห้าเจ็ด หกค่ะหกห้าหกศูนย์ติดคู่ตัวเด่นหกห้า ห้าหกนะคะพี่น้องเป็นยังไงค่ะพี่น้องคะมีคู่ใดมักบ่พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้ถ้าพี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องคะสถิติก็ มีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางนะคะหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุภูสุขคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ